สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปพบกับอะไรที่ไม่ธรรมดาสุดๆ ใช่แล้วครับเรากำลังจะรีวิว 2025 SpaceX Starship ยานอวกาศแห่งอนาคตแต่จะขอเล่าให้ฟังเหมือนกับเรากำลังรีวิวรถ3ล้อหรือริกชอในอนาคตกันแบบเพลินๆรับรองว่าสนุกแน่นอนไปกันเลย ความประทับใจแรก บอกเลยว่าสุดยอดมากตัวภายนอกของ Starship ปี 2025 ทำจากสเตนเลสเงางาม ทั้งลำดูราวกับหลุดมาจากหนังไซด้านดีไซน์ดูทันสมัยกว่าเดิมมีเส้นสายที่ลื่นไหลพื้นผิวลำตัวด้านล่างเต็มไปด้วยแผ่นกันความร้อนที่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ยังจำเป็นสำหรับการทนต่ออุณหภูมิสูง ขณะกลับสู่ชั้นบรรยากาศอีกด้วยตัวมันสูงถึง 120 เมตร เมื่อรวมกับบูสเตอร์ Super Heavy แต่ด้วยการออกแบบมันกลับดูสง่างามไม่เทอะทะเลย ด้านสมรรถนะบอกได้เลยว่านี่คือยานทรงพลังสุดในประวัติศาสตร์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Raptor รุ่นที่ 3 ที่อัปเกรดใหม่ทั้งหมดประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเบากว่าเดิม และแรงขึ้นอีกหลายระดับตัวบูสเตอร์มีเครื่องยนต์ถึง 33 ตัวส่วนยาน Starship เองมีอีก 6 ตัวรวมแล้ว ให้แรงขับดันมากกว่า 16 ล้านปอนด์มากกว่าจรวด Saturn V ที่ใช้ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ถึง 2 เท่า ที่สำคัญคือมันถูกออกแบบมาให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด ลงจอดแนวตั้งเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็วเหมือนริกชอที่บินไปดาวอังคารเติมน้ำมันแล้วกลับมารับ คนรอบต่อไป หนึ่งในไฮไลท์ของรุ่น 2025 นี้คือแผ่นกันความร้อนที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดทำให้ติดแน่นทนทานกว่าเดิม การทดสอบหลายรอบแสดงให้เห็นว่าโอกาสที่แผ่นจะหลุดระหว่างการเดินทางกลับโลกนั้นลดลงอย่างมาก ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นในด้านความปลอดภัย มาดูภายในกันบ้างบอกเลยว่าไม่ธรรมดาภายในถูกออกแบบ ให้รองรับทั้งการบรรทุกคนหรือของขึ้นอยู่กับภารกิจสำหรับการขนส่งผู้โดยสารสามารถรองรับได้ถึง 100 คนเลยทีเดียวบรรยากาศภายในให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารเครื่องบินผสมกับสถานีอวกาศมีระบบไฟส่องสว่างแบบอัจฉริยะที่นอนแยกแบบแคปซูลโซนพักผ่อนและพื้นที่ทำกิจกรรมภายในออกแบบให้ปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โดยสารชั้นวางสัมภาระหรือแม้แต่พื้นที่บรรทุกยานสำรวจดวงจันทร์ สิ่งที่น่าทึ่งคือ Starship ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้นแต่มันคำนึงถึงความสะดวกสบายของมนุษย์ด้วยการเดินทางอวกาศกำลังจะเปลี่ยนจากแค่การไปถึงจุดหมายเป็นการใช้ชีวิตอยู่บนยานอย่างมีคุณภาพระหว่างทางในส่วนของห้องควบคุมถึงแม้ตัวระบบบินจะทำงานอัตโนมัติแต่ก็ยังมีคอกพิทสุดล้ำพร้อมจอสัมผัสและระบบควบคุมสำรองที่ดูเรียบง่ายทันสมัยพร้อมหน้าต่างชมวิวอวกาศแบบพาโนรามาเรียกได้ว่าแตกต่างจากแคปซูลรุ่นเก่าๆแบบเทียบกันไม่ติด มาถึงเรื่องราคากันบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่พลิกเกม ไปเลย เพราะ SpaceX ตั้งเป้าลดต้นทุนการปล่อยจรวดให้ต่ำกว่า 10 ล้านดอลลาร์ต่อเที่ยว และอาจต่ำได้ถึง 2 ล้านดอลลาร์ในอนาคต เทียบกับสมัยกระสวยอวกาศที่ใช้เงินมากกว่า 450 ล้านดอลลาร์ต่อเที่ยวแล้วถือว่าถูกเหลือเชื่อยิ่งคิดว่านี่คือยานที่ใช้ซ้ำได้ ก็ยิ่งคุ้มค่าเหมือนเรากำลังขึ้นริกชอราคาประหยัด แต่พาเราบินถึงวงโคจรโลก และอย่าลืมเรื่องสิ่งแวดล้อม Starship ใช้เชื้อเพลิงมีเทน และออกซิเจนเหลว ซึ่งในอนาคตสามารถผลิตจากทรัพยากรบนดาวอังคารได้นั่นหมายความว่ายานลำนี้ไม่ใช่แค่ยานขาเดียวแต่เป็นยานที่ไปกลับดาวอื่นได้พร้อมปั๊มน้ำมันที่รออยู่ปลายทาง สรุปแล้ว 2025 SpaceX Starship คือสุดยอดนวัตกรรมที่ไม่ได้แค่พัฒนา แต่เป็นการพลิกโฉม